สวัสดีค่ะ ชื่อครูแจนค่ะ ครูแจนสอนการพูดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูแจนค่ะ ครูแจนสอนพูดพัฒนาศักยภาพ ครูสามารถทำให้คุณนะมีความสุขในการพูดได้ และสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้ค่ะ ดูสิคะว่าการแนะนำตัวแบบแรกกับแบบที่สองคุณชอบแบบไหนคะ เทคนิคที่จะทำให้คนนะคะ ตกหลุมรักคุณได้แบบง่ายๆเลยคือ แนะนำตัวเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับเขาเห็นไหมคะว่าครูแนะนำตัวแรกครูพูดแต่ในมุมของครู แต่พอครูพูดแนะนำตัวแบบที่สองครูจะบอกประโยชน์ว่าครูเป็นครูสอนการพูดพัฒนาศักยภาพ และสามารถทำให้คุณพูดได้อย่างมั่นใจ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเห็นไหมคะลองไปฝึกกันดูนะคะว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะแนะนำตัวให้คนตกหลุมรักคุณได้แบบไหน ต้องแนะนำตัวเพื่อให้เขาเห็นว่าสิ่งนี้มันมีคุณค่าอะไรสำหรับเขา มันเป็นประโยชน์อะไรสำหรับเขา ลองไปฝึกกันดูนะคะ